เราใช้วิธีการทอดนะครับ จะดีกว่าการย่างเนาะเพราะว่าสูตรนี้นะครับ คือมันจะต้องมีน้ำมันนิดนึงมันถึงอร่อยนะ ถ้าเกิดมันแห้งไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราทอดให้กรอบเลย แล้วหัวมันก็ไปทานได้ เวลาที่เราเริ่มคั่วเนี่ยเราเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะฮะให้ตัวส่วนผสมของเราเนี่ยมันระอุกับน้ำแล้วมันก็จะเริ่มสุก พอมันสุกแล้วเนี่ยน้ำแห้งงวดพอดีก็ให้เขาไหม้อีกนิดนึงก็คือหอมก็คือใช้ได้ นะถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะไหม้แล้วก็ติดกระทะนะครับ เราจะเริ่มจากการโขลกเนื้อปลาทูก่อนนะครับ ให้เขาฟูแล้วก็ตักแยกไว้แล้วเราค่อยมาตำเครื่องทีหลัง นี่นะครับเราโขลกให้ได้ประมาณนี้นะครับเขาก็จะฟูขึ้นมานิดนึง แล้วก็คือที่บอกว่าต้องใช้วิธีทอดนะครับ เพราะว่า เนื้อปลาทูเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเวลาเราตำเนี่ยพวกน้ำมันเนี่ยมันจะออกมาบ้าง มันจะทำให้เนื้อไม่กระด้าง แล้วก็เนื้อปลาทูเนี่ยเขาก็จะนุ่ม แต่ถ้าใช้วิธีการปิ้งหรือย่างเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะแห้งกว่านี้นะครับ อันนี้คิดว่า เราโขลกเนื้อเขาแยกออกมาก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปตำเครื่องจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเราไป ตำเครื่องก่อนแล้วก็มาโขลกปลาทูเขาจะไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็เครื่องเราเนี่ยยิ่งตำมันจะยิ่งเละแล้วก็แบบพริกเนี่ยยิ่งตำมันจะยิ่งเผ็ดมากนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราจะตักใส่ชามไว้ก่อนแยกนะครับ นี่นะครับเราตักแยกไว้เนี่ยเนื้อเขาก็จะฟูอย่างนี้ แล้วก็เราจะมองเห็นก้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บก้างเนี่ยออกที่มันเล็ดลอดมาเนี่ยเราเก็บออกได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ตำแล้วโขลกไว้เราไม่โขลกไว้ก่อนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นก้างมันจะละลายไปเลย เข้าไปในเนื้อแล้วหายากนะครับ เราเริ่มโขลกนะครับจากพริกแห้งแล้วก็จะมีข่าที่เราเติมไปเนี่ยนิดนึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราโขลกมีเกลือนิดนึงนะครับ เราโขลกประมาณนี้นะครับ มันมีข่าด้วยเนาะสูตรของแม่นี่เขาจะใส่ข่าด้วยเพราะว่าข่าเนี่ยมันจะเพิ่มความหอม แล้วก็มันจะทำให้น้ำพริกเนี่ยเก็บได้นานนะครับ เห็นเขาบอกแต่ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะเนี่ยใส่ข่าเยอะเนี่ยกลิ่นมันจะผิดไปนะ ไม่ต้องใส่ที่นี้เดี๋ยวเราก็โขลกต่อนะครับ เป็นลำดับพริกเข้าไปโขลกแล้วก็กระเทียมแล้วก็ต่อด้วยหอมนะครับ ครับโคนหอมนี่คือจะบอกว่าเป็นสูตรเลยนะ ต้องใส่โคนหอมนะครับ ถ้ายิ่งมีเยอะยิ่งดีนะ ถ้าใส่โคนหอมมันจะยิ่งอร่อย แล้วก็มันจะเพิ่มเนื้อนะครับทำให้มีปริมาณเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราโขลกกระเทียมแล้วเราก็ต่อด้วยหอมก็เป็นโขลกให้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเติมเนื้อปลาทูเนี่ยเข้าไป แล้วเราก็ค่อยปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราโขลกเลย เมื่อเราโขลกได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะปรุงคือตัวปลาทูเขาเค็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลานิดนึง ครับ แล้วก็เราเติม น้ำปลาร้า นะครับ แล้วก็อาหารประเภทนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องเติมชูรสนิดนึงนะฮะ เมื่อเราปรุงรสได้ประมาณนี้นะครับ เรามีมะนาว ถ้ามะนาวนี่ถ้าชอบก็บีบเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ชอบนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่คิดว่ามะนาวใส่ไปนิดนึงเนี่ยมันทำให้ รสชาติเนี่ยกลมกล่อมขึ้นนะครับ เราใส่มะนาวเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกนี่นะครับเขาก็จะแห้งๆประมาณนี้ เราใส่กระปุกเก็บไว้กินได้หลายวันนะ ได้เป็นสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าใส่ตู้เย็นเนี่ยแล้วก็เราก็เติม หอมนะครับ หอมแดงหรือหอมแขกเนี่ยเราเติมไปนิดนึงนะครับ เพื่อความอร่อยเนาะเวลาทานเนี่ย คล้ายๆลาบครับ เดี๋ยวเราเติมไปนิดนึงแล้วก็เราก็โรยด้วยครับผักชีฝรั่ง นะแค่นี้ก็แบบกินกับข้าวเหนียวเนาะ แหมสุดยอดโอเคครับสำหรับพีรดนย์ก้นครัว EP นี้นะครับ เสนอ ป่นปลาทูแบบแห้งนะครับ สูตรของที่บ้านนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตาม